จัดทีมวาดภาพเข้าแข่งขันจำนวน 3 ทีมประกอบด้วย ทีมที่ 1 ร้อยจังหวัดทหารบกตาก ทีมที่ 2 โรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ และหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ทีมที่ 3 กองบังคับการจังหวัดทหารบกตาก และร้อยทหารสารวัตรจังหวัดทหารบกตาก การเตรียมการและการดำเนินการเมื่อวันที่ 8 กันยายน ฝ่ายกิจการพลเรือนชี้แจงรายละเอียดการปฏิบัติและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการวาดภาพ การใช้สีและจับฉลากแบ่งพื้นที่ ในห่วงวันที่ 13 ถึงวันที่ 17 กันยายน 53 เป็นการดำเนินการวาดภาพของแต่ละทีมในพื้นที่ที่จับฉลากไปแล้ว คือด้านทิศเหนือ โรงพยาบาลค่ายและหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ด้านทิศใต้ ร้อยจังหวัดทหารบกตาก และด้านทิศตะวันออก เป็นของกองบังคับการและร้อยทหารสารวัตร
ทีมที่หนึ่งยกมือ ได้ไหมทีมที่สองยกมือ ทีมที่สามยกมือ ขณะนี้ตัวที่มายืนห้านายเป็นตัวมือวาดคุณหรือเปล่า
ใช่ครับครับ
มือวาดขณะทุกคนพลทหารทุกคนเป็นมือวาดทุกคน
ครับ
เพียงแต่ว่าใครเป็นโปรเจกต์ใครวันนี้คุณมาซักซ้อมรถดับเพลิงเรื่องอะไร นั่นคือภาพตรงนั้น กลับก็แถว ทีมที่สองขอดูแนวความคิด ได้แนวความคิดหรือยัง รับผิดชอบพื้นที่ตรงไหน ทิศเหนือทีมที่สามขอดูแนวความคิด
ภาพนี้ภาพแรก ก็ ภาพนี้ภาพที่สอง
ในภาพนี้อาจจะอยู่เพียงแค่ สมมติว่าด้านนี้มุมหนึ่งเท่านั้นเองมันมีต้นไม้มันมีป่าเป็นทึบอันนี้มีป่าไผ่อันนี้เป็นต้นไม้โป่งต้นไม้นี้อาจจะอยู่มุมนี้ใช่สมมติว่านี่คือแผ่นทางด้านนี้มันกระจุกกันอยู่ตรงนี้ อาจจะมีต้นไผ่20 ต้นก็ได้ ถ้าใครมีหัวก็คือต้นไผ่นี่20 ต้นจะเกิดต้นไผ่ ย้ายลงไปก็นี่คือต้นเดียว งั้นขณะนี้คุณก็ต้องไปคำนวณดูว่าขณะนี้มุมทางหน้านี้สวยตรงนี้ทางหน้านี้มีต้นไม้ที่ทึบๆมันอาจจะอยู่ทางด้านขวาไหมหรือเราทึบมาอยู่ตรงกลาง หรือทางนี้อาจจะเกิดต้นไผ่อยู่ตรงนั้นแล้วก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่มันมีก้อนหินอาจจะอยู่มุมไหน ไม่ใช่บอกว่า มี3 ลูกนี่แล้วก็ต้องวาดทั้ง3 ลูก ไปจำลองว่า3 ลูกนี่จะ สอดคล้องกันอย่างไร ต้นไผ่อาจจะเกิดต้นนี้อาจจะมี3 ต้นก็ได้3 ลูกก็ได้ ลูกใหญ่ลูกเล็กเพื่อให้มองทางลึกเข้ามาถ้าเกิดผมเป็นคนรอบมองทางลึกมันไปยืนมองที่ถนนเข้ามาทางลึก ไอ้ที่มีกวางเนี่ยอาจจะอยู่มุมขวามีเดี๋ยวผมเพิ่มงัวมาอีกตัวได้ไหมเพิ่มช้างมาอีกตัวได้ไหมอยากให้เกิดแนวความคิดอย่างนั้น2 1 3จะผมว่าแค่กระจุกนี่ครับ1 ใน 4ของได้ตรงนี้ผมจะถือว่าเป็นพื้นที่โล่งเป็นพื้นที่อะไรแต่ผมบอกไม่ใช่เล็กเหลือแค่กำปั้นเท่านั้นเอง นั้นฝากทำความเข้าใจในขั้นต้นแรกในการที่จะให้เกิดภาพคือหนึ่งเกิดการสร้างสรรค์แนวความคิดเกิดการระดมความคิดในกลุ่มบางกลุ่มมีคนถึง100 คนบางกลุ่มมีคนเพียงแค่30 คน ผมอยากให้เกิดนี่คือระบอบประชาธิปไตยเกิดระดมแนวความคิดไม่ใช่มีคนเพียงแค่2 คนหรือ3 คนหรือ4 คนเหมือนอย่างวันนี้เพราะจังหวัดที่มีคนมากมีคนมาเพียงแค่7 คน5 คน4 คนแล้วมีคนนี้ว่า มันแข็งอย่างนี้มันอ่อน การลงภาพอาจจะต้องลงสีจางมาก่อนเราดูจากในภาพลึกขนาดเนี้ยมีลักษณะภาพทั้งหลายภาพสีที่เป็นจางๆก็คือลงไปก่อนแล้วลงสีทึบที่หลังทาสีทึบสุดท้ายควรจะลงสุดท้ายไม่ใช่ลงสีทึบไปก่อนแล้วทา นี่ขณะนี้ผมให้ลง background สี ขาวว่างไปแล้วอะไรกันต่างๆงั้นวันนี้ถ้าเป็นผมก็คือผมก็ สร้างแนวความคิดขึ้นมาเนี่ยจาก3-4รูปมาผสมกันจะเป็นอย่างไร ล่างด้วยจะเป็นด้วยชอล์กหรือจะเป็นด้วยดินสอหรืออะไรกันต่างๆภาพกว้างๆสุดท้ายก็จะเริ่มระบายสี 2-3 วันแรก2 วันแรกก็จะเกิดภาพส่วนใหญ่เมื่อมองอย่างนี้มันจะเป็นภาพไกลๆไม่ได้เป็นภาพแบบว่าเหมือนเปรียบ เป็นภาพของรายละเอียด สภาพต่างๆนะไม่เราไม่ได้วาดภาพเหมือนจริงเพียงแต่วาดภาพให้มันเกิดภาพดูต้นไม้มันไหวดูขณะนี้ถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยถ้ามันจะเกิดใบอยู่ข้างหน้ามันต้องเกิดกิ่งไปก่อนนะแล้วก็แตะข้างหน้าหรืออะไรกันต่างๆนานา เพราะฉะนั้นผมฝากในรายละเอียดของการดำเนินการในวันนี้ อยาก เห็น พลังพล ในส่วนล่างสุดของเรามีเกิดแนวความคิดเกิดการคิดสร้างสรรค์เกิดการร่วมมือไม่ใช่เกิดคนใดคนหนึ่งขึ้นมาทำมีหัวหน้ามีควบคุมมีการแบ่งหมวดหมู่มีการมีขั้นตอนเอาเองเอาต้นไม้นี่ต้นนี้ไปนะเองเอา หัวเสือไปนะเองเอา ตรงนี้ไปนะตรงนี้ไปนะตรงนั้นไปอะไรกันต่างๆนานาเมื่อภาพออกมาได้ภาพใหญ่แล้วตรงนี้ไปเสร็จแล้วก็มีผู้ก็ให้ไม่ได้ลงอย่างนี้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงให้เวลาถึง5 วันไม่ใช่ต้องการอะไรกันต่างๆจริงอาจจะป้ายสีปุ๊บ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 10 ครั้ง ก็จะเกือบจบแล้วหรืออะไรกันต่างๆนานา ตรงนี้จะใช้สียังไงที่ให้มานี่เป็นเพียงแค่ ไกด์แดนอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่มาบอกว่าเอา2 1 3มาจับแบ่งกันไปอย่างนี้ถ้า2 1 3มาแบ่งกันนี่ไม่เพราะว่าภาพที่ให้มาเนี่ยน้ำหนักของสีมันไม่เท่ากันเลย อันนี้จางมากถ้าเอาตัวนี้มาลงไปน้ำหนักของสีทึบเหลือเกิน ถ้าบอกเอา2 1 3ผมไม่รู้ว่างานมาเรียงนั้นมันจะเข้ากันได้อย่างไร นั่นก็ต้องทำให้ภาพมันสามารถ ประสานสอดคล้องในเชิงภาพในเชิงศิลปินในเชิงอะไรกันต่างๆผู้หมู่ที่จัดมาก็เป็นเพียงแค่ผู้ให้ข้อเสนอแนะ งานต่างๆผมคิดว่าภาพของการดำเนินการในการวาดภาพในครั้งนี้คงจะทำให้พื้นที่นี้ดูสดใสดูร่มรื่นหรือใครอาจจะมาเติมตุ๊กแกไปตัวหนึ่งเติมพระจันทร์เติมผู้หญิงนั่งกอดกับผู้ชายอะไรนั่นก็ต้องให้มันสมกลมกลืนกันในรายละเอียดนั้นผมขอ เปิดการแข่งขันการประกวดวาดภาพบนพื้นฝาผนังเพื่อสร้างทัศนียภาพ หลังร้านป้าแจ๋วให้เรียบร้อยต่อไป
เอา
เรามีสีเดี๋ยวรับมอบจัดรับมอบส่วนขนาดน้ำยาล้างแปรงนี่ยังมีใช้เป็นส่วนรวมส่วนสีขาวถ้าไม่พอก็รอไปซื้อใหม่เดี๋ยวเตรียมรับมอบแม่สี
ตอนแล้วก็สีนะครับ คนที่สอง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม
ถูกยัง
ถูกแล้วครับ
ถูกไปง่ายว่าวันนี้เรามีแม่สีซื้อแม่สีมาสี่สีคือแดงเหลืองน้ำเงินเขียว นั้นคุณก็ต้องผสมให้ดีขนาดนี้ก็เป็นการเรียนอะไรสูตรหนึ่งว่า สีฟ้ามันจะเกิดอย่างไรถ้าเราจะเอาสีฟ้าจะเอาสีเขียวอ่อนทำอย่างไร ไอ้ขวดที่ให้ตัวตูดขวดหรือไงหรือเมื่อก่อนอาจจะเป็นศิลปินจริงๆเอาไปทำเป็นแป้นขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นคือต้องรู้ว่าสีที่เราต้องการสมมติต้องการสีส้มเนี่ยอะไรผสมอะไรเอาไอ้ทีม A สีส้มอะไรเกิดอะทีมอะไรหัวหน้าทีม สีส้ม สุดท้ายของไอ้สวคุมอะไรหน่วยฝึกใช่ไหม สีม่วงอะไรเกิดกับอะไร
เหลืองกับแดงครับ
เนี่ย ฮะ
น้ำเงินกับแดงครับ
น้ำเงินกับแดงสีม่วงเอามาเรื่องยังไงเพราะทุกคนมีหมดไม่ใช่มาร่วมงานนั่นขณะนี้เรามีแต่แม่สีให้นั่นจะเพิ่มหนักเพิ่มเราสีที่มีกระป๋องใหญ่นั่นคือสีเบสิกสีขาวคุณต้องมาผสมในรายละเอียดไอ้ฤทัยเป็นเพียงแค่ผู้แนะนำไม่ใช่เป็นคนวาดหรืออย่างไร